คนไข้บ่นเรื่องหน้าห้อยนะมีกระเปาะแก้มเป็นหูหมา แต่มีโหนกแก้มที่สูงเด่นมากๆแล้วมีขมับที่ตอบที่ลึกมากๆแล้วก็มีแก้ม มีบริเวณใต้โหนกแก้มอ่ะที่มันลึกลงไปด้วยน่ะ ทางเลือกที่แย่ที่สุดในการรักษากระเปาะแก้มคือ การใช้ เข็มแหลมปักไปที่โหนกแก้ม นะคะโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าโหนกแก้มก็สูงโหนกแก้มก็ใหญ่อยู่แล้วค่ะ จากอันเดิมเนี่ยนะ ใหญ่สูงเหมือนเทือกเขาตะนาวศรีนะคะสุดท้ายกลายเป็นเทือกเขา หิมาลัยค่ะกลายเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์ไปเลยค่ะนะคะทีนี้ยิ่งใส่ตรงนี้นะคะโอเคว่ากระเป๋าแก้มเนี่ยมันยกขึ้นจริงค่ะนะแต่โหนกเธอมันจะสูงใหญ่มากขึ้นนะคะพอโหนกมันสูงใหญ่มากขึ้นก็ยิ่งทำให้เนี่ยขมับเธอน่ะมันดูตอบแล้วมันก็ดูลึกมากขึ้นนะคะและไอ้ใต้โหนกแก้มเธอหรือว่าตรงหน้าหูตรงเนี้ยที่มันลึกอยู่แล้วอ่ะ มันก็ดูลึกไปเพิ่มอีกนะคะเออนะคะอย่าใช้วิธีนี้เด็ดขาดนะคะในคนโหนกใหญ่ในคนขมับตอบในคนแก้มตอบนะคะอย่าใช้วิธีนี้ในการยกกระเป๋าแก้มนะจ๊ะแล้วทำยังไงล่ะ ถ้าเธอมีงบฟิลเลอร์เกาหลี สามซีซีนะให้เธอนะเติมขมับทั้งหมดเลยนะคะเออข้างละหนึ่งซีซีครึ่ง เติมขมับมันดียังไงครับคุณหมอถ้าหมอสามารถเติมได้ถูกชั้นเติมได้ถูกตำแหน่งและมีฝีมือนะคะนะ กระเป๋าเธอตรงนี้มันจะดึงยกขึ้น นี่ดึงขึ้นอย่างนี้เลยนะขมับเต็มขึ้นทำให้โหนกแก้มเธอมันดูเล็กลงนะแล้วการที่ขมับเต็มขึ้นน่ะมันทำให้หน้าเธออ่ะมันดูละมุนมากขึ้นนะบางคนน่ะมันดึงกระเป๋าแก้มตรงนี้ไปได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยมันดึงกระเป๋าแก้มที่มันดึงอีกดึงหน้าแก้มตรงนี้ไปได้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 ระดับหนึ่งด้วยบางคนทำให้ตรงใต้ตาดีขึ้นบางคนร่องแก้มดีขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อย่า อย่าปักเข็มแหลมบนนี้เลยถ้าโหนกใหญ่อยู่แล้วยกเว้นว่าเธอไม่มีโหนกแก้มนะเป็นคนที่ไม่มีโหนกแก้มเลยนะคะเออหน้าแฟลตหน้าแบนไปเลยอย่างเงี้ยสามารถทำได้แต่ถ้ามีโหนกแก้มอยู่แล้วกรุณาหลีกเลี่ยงนะคะอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะ